ร่างกายเราต้องการพลังงานที่เรียกว่าแคลอรี่ เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมทั้งหมด การที่น้ำหนักจะขึ้น ลด หรือคงที่ ขึ้นอยู่กับสมดุลพลังงาน Energy Balance ซึ่งคือสมการระหว่างพลังงานที่ได้รับ Calories in และพลังงานที่ใช้ไป Calories out การทำความเข้าใจสมการนี้คือกุญแจสำคัญสู่การจัดการน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพ 1. สมดุลพลังงาน Energy Balance พลังงานที่ได้รับ Calories in ปริมาณแคลอรี่ทั้งหมดจากอาหารและเครื่องดื่มที่บริโภคเข้าไปในแต่ละวัน พลังงานที่ใช้ไป Calories out ปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายเผาผลาญออกไปทั้งหมดต่อวัน หรือที่เรียกว่า TDEE น้ำหนักขึ้น Weight gain Calories in Calories out น้ำหนักคงที่ Weight maintenance Calories in ข้อกับ Calories out น้ำหนักลด Weight loss Calories in ข้อ Calories out TDEE Total Daily Energy Expenditure คือปริมาณการใช้พลังงานทั้งหมดต่อวัน ซึ่งประกอบด้วย 4 ส่วนหลัก BMR Basal Metabolic Rate พลังงานพื้นฐานที่ใช้ในการดำรงชีวิต และรักษาระบบอวัยวะภายในให้ทำงานได้ปกติ ส่วนนี้เป็นพลังงานส่วนใหญ่ของ TDEE ร้อยละ 60 ถึง 70 TEF Thermic Effect of Food พลังงานที่ใช้ในการย่อยและดูดซึมอาหาร ประมาณร้อยละ 10 ของ TDEE โปรตีนใช้พลังงานในการย่อยสูงที่สุด EAT Exercise Activity Thermogenesis พลังงานจากการออกกำลังกายที่มีแบบแผน เช่นวิ่ง ยกน้ำหนัก ส่วนนี้เปลี่ยนแปลงได้มากที่สุด NEAT Non-Exercise Activity Thermogenesis พลังงานจากกิจกรรมที่ไม่ใช่การออกกำลังกาย เช่นการเดิน ทำงานบ้าน ยืน หรือการขยับตัวในชีวิตประจำวัน สูตรคำนวณ โดยสรุป TDEE เท่ากับ BMR บวก TEF บวก EAT บวก NEAT 3. การนำ TDEE ไปใช้ในการควบคุมน้ำหนัก วางแผนการบริโภคแคลอรี่ได้อย่างมีเป้าหมาย สร้างภาวะขาดดุลพลังงาน Calorie Deficit โดยบริโภคแคลอรี่น้อยกว่าค่า TDEE ประมาณ 300-500 แคลอรี่ต่อวัน เป้าหมายรักษาน้ำหนัก บริโภคแคลอรี่เท่ากับค่า TDEE สร้างภาวะเกินดุลพลังงาน Calorie Surplus โดยบริโภคมากกว่าค่า TDEE ประมาณ 300-500 แคลอรี่ต่อวัน ควบคู่กับการฝึกแรงต้าน 4. เคล็ดลับในการเพิ่มการเผาผลาญ Calories out ทำได้โดยการเพิ่มองค์ประกอบย่อยใน TDEE เพิ่ม NEAT ขยับตัวให้มากขึ้นในชีวิตประจำวัน เช่นลุกยืนบ่อยขึ้น เดินแทนการใช้ลิฟต์ เพิ่มการสร้างกล้ามเนื้อ Strength Training กล้ามเนื้อช่วยเพิ่มค่า BMR ทำให้ร่างกายเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้น แม้ในขณะพัก ให้ความสำคัญกับโปรตีน โปรตีนช่วยให้อิ่มนานและเพิ่มค่า TEF ซึ่งเป็นพลังงานที่ใช้ในการย่อยอาหาร